Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket Idea ความรู้ฉบับกระเป๋านะคะ หลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีค่ะ ชวนมาฟังกันต่อนะคะ อย่างที่สัญญาไว้ถึงเรื่องของ Warren Buffett ห้า chapter หลักด้วยกันนะคะ ว่าเขาทำอย่างไรถึงบริหารจัดการธุรกิจนะคะ ให้เติบโต แล้วก็บริหารผู้คนจำนวนมากที่เก่งๆได้นะคะ วันนี้เป็นเรื่องแรกนะคะ ก็คือเรื่องของการเลือกธุรกิจที่ถูกต้อง Warren Buffett เขาเคยพูดไว้คำหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าธุรกิจที่ต้องใช้ทุนมากเพื่อเติบโต กับธุรกิจที่ไม่ต้องใช้ทุนเลยเพื่อเติบโต มีความแตกต่างกันมากมายมหาศาลค่ะ นั่นก็แปลว่าธุรกิจที่อาจจะไม่ต้องใช้ทุนมากนั้น เขามีความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบนั่นเองนะคะ ดังนั้นวิธีการเลือกธุรกิจของ Warren Buffett ก็มีหลายเคล็ดลับทีเดียวค่ะ สิ่งหนึ่งที่เขาเน้นย้ำเสมอก็คือธุรกิจต่างๆที่เขาเลือกที่จะลงทุนเนี่ยนะคะส่วนหนึ่งคือก็ต้องเป็นบริษัทที่ผลิตผลิตภัณฑ์ที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงบ่อย อาจจะเป็นธุรกิจที่ให้บริการเฉพาะนะคะ ซึ่งสามารถคิดราคาได้ค่อนข้างสูง และนั่นก็จะส่งผลให้อัตรากำไรมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันบริษัทบางบริษัทมียี่ห้อหรือแบรนด์ที่ดีเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงแบรนด์อยู่เสมอ ซึ่งแน่นอนว่าการไม่เปลี่ยนแปลงบ่อยๆ ก็เท่ากับว่าไม่สิ้นเปลืองเงินในการวิจัยและพัฒนา ไม่ต้องปรับปรุงโรงงาน ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องจักรทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเขาก็สามารถมีเงินสดเพียงพอจะขยายธุรกิจได้ โดยไม่ต้องไปแบกรับภาระหนี้ หรือแม้แต่ขายหุ้นเพิ่มทุนให้ใครนะคะซึ่งตัวอย่างที่ Warren Buffett พูดไว้ก็มีหลายบริษัทด้วยกัน เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดีกว่านะคะว่าเวลาเราจะเลือกบริษัทเนี่ยเราควรจะดูอะไรบ้าง อย่างแรกค่ะ Warren Buffett บอกว่าให้ดูบริษัทที่มีความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่เรื่องของการลงทุนนะคะ เขาบอกเวลาเราจะทำงานหรือว่าเราจะเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยเราก็ควรจะทำงานและเริ่มธุรกิจที่มีโอกาสเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาว นี่คือเรื่องที่ Warren Buffett พูดไว้ก่อนที่ธีม อี เอส จี จะมาอีกนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าโอกาสในการก้าวหน้าในอาชีพการงานก็สำคัญไม่แพ้กันถ้าเราเป็นพนักงานโอกาสในการต่อยอดหรือเติบโตในหน้าที่ผู้บริหารก็สำคัญไม่แพ้กัน หากเราเป็นหัวหน้างานหรือว่าเป็นผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นระดับกลางหรือว่าระดับสูงนะคะ รวมถึงอีกมิติหนึ่งก็คือความมั่นคงของการงาน ซึ่งก็จะสะท้อนมาจากความสามารถในการทำเงินในระยะยาวของบริษัทค่ะ ดังนั้นโมเดลธุรกิจต่างๆนะคะ ที่ Warren Buffett เขาบอกว่าบริษัทเหล่านี้รับรองว่ามีความได้เปรียบทางการแข่งขันแน่ๆเขาบอกว่าลักษณะพื้นฐาน สาม อย่างนี้จะเหมือนกัน อย่างแรกคือจะต้องขายผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์เฉพาะ อย่างที่สองคือถ้าไม่ขายผลิตภัณฑ์เฉพาะก็อาจจะไม่ได้เป็นโปรดิวเซอร์ไม่ได้เป็นผู้ผลิตเนี่ยก็อาจจะเป็น Service Sector ก็คือต้องให้บริการที่เป็นเฉพาะด้านนะคะหรือไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้ซื้อในราคาที่ต่ำ ก็คือสามารถซื้อของได้ถูกกว่าและนำมาขาย ให้กับผู้คนที่ต้องการเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูว่าเอ๊ะแล้วสามประเภทนี้เนี่ยเขายกตัวอย่างบริษัทอะไรบ้างนะคะที่มีความได้เปรียบทางการแข่งขันอย่างแรกคือขายผลิตภัณฑ์เฉพาะลองเดาสิคะน้ำอัดลมชื่อดังที่คุณปู่ Warren Buffett เนี่ยชื่นชอบนะคะคือเริ่มจากการดื่มเองก่อนชอบแล้วก็กลายเป็นนักลงทุนเบอร์ต้นๆคืออะไรคะโคคาโคล่านั่นเองนะคะนี่คือตัวอย่างของบริษัทที่ขายผลิตภัณฑ์เฉพาะไม่ว่าจะเป็นโคคาโคล่าเป๊ปซี่หมากฝรั่งริกรี่นะคะหรือว่าช็อกโกแลตเฮอร์ชี่หรือแม้แต่คราฟต์จอห์นสันแอนด์จอห์นสันแล้วก็ Procter and Gamble หรือว่า พี แอนด์ จี นะคะซึ่งธุรกิจเหล่านี้เนี่ย Warren Buffett เขาบอกแบบนี้ว่ายังไงยังไงเนี่ย คนที่เป็นลูกค้าเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นแล้วก็ค่อนข้างที่จะติดกับแบรนด์ของสินค้าเหล่านี้ดังนั้นเนี่ยไม่ว่ายังไงลูกค้าก็จะซื้อสินค้าเหล่านี้แม้บริษัทเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามดังนั้นนะคะเมื่อเขาสามารถขายผลิตภัณฑ์ที่มีความเฉพาะโดดเด่นแล้วก็เป็นที่ต้องการของลูกค้าได้ในมุมของพนักงานนะคะก็มีโอกาสไต่เต้าเป็นผู้บริหารได้ไม่ยากนะคะเพราะว่าเขามีทิศทางในการดำเนินธุรกิจที่ชัดเจนในแง่ของผู้บริหารเองก็สามารถเติบโตได้ไม่ยากเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็อาจจะเติบโตเป็นผู้บริหารระดับสูงได้ค่อนข้างเร็วคือหนุ่มสาวก็สามารถพิสูจน์ฝีมือได้แล้วเพราะว่าเขาทำธุรกิจที่ค่อนข้างโฟกัสและสุดท้ายในฐานะนักลงทุนเราก็จะได้กำไรกำไรที่สมน้ำสมเนื้อด้วยเพราะว่าธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุนในการพัฒนาเปลี่ยนแปลงหรือว่าวิจัยพัฒนามากนักเนี่ยนะคะก็ทำให้มีเงินสดเหลือไม่จำเป็นต้องก่อหนี้เพิ่มหรือไม่จำเป็นต้องลงทุนหนักนะคะทำให้เขาสามารถนำมาจ่ายเงินให้กับคนเก่งๆได้นำมาจ่ายโบนัสเพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงานได้แล้วอีกในหนึ่งก็คือมาจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะนี่คือตัวอย่างของบริษัทที่ขายผลิตภัณฑ์ที่เฉพาะส่วน Service Sector หรือว่าบริษัทที่ขายบริการโดยเฉพาะนะคะเขาก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น Moody's Investor Service นะคะที่ให้บริการด้านการเงินการลงทุนนะคะรวมถึง Amex นะคะหรือว่า Master ที่ทำพวกบัตรเครดิตแบบนี้เป็นต้น ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นบริการที่คนส่วนใหญ่ต้องการนะคะและยังไงก็ต้องจ่ายเงินเพื่อให้ได้บริการเหล่านี้มาดังนั้นความสำคัญของบริษัทเหล่านี้จึงไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคลแต่อยู่ที่ตัวสถาบันนะคะ อย่างเช่นถ้าบรรดาบริษัทจดทะเบียนต้องการจัดอันดับนะคะเพื่อที่จะออกหุ้นกู้หรือว่าจัดอันดับเรตติ้งต่างๆก็ต้องคิดถึง Moody's Investor Service อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือว่า ถ้าจะบัตรเครดิตนะคะก็ต้องคิดถึง Visa หรือ Mastercard แบบนี้เป็นต้นนะคะส่วนบริษัทที่เป็นผู้ซื้อและผู้ขายในราคาต่ำเนี่ยนะคะในอดีตเนาะก็คือหนังสือเล่มนี้นะคะ Warren Buffett Management Secrets เนี่ยเขาเอ่อผลิตมาโหกว่า สิบ ปีแล้วนะคะดังนั้นก็อาจจะพูดถึงธุรกิจค้าปลีกในรูปแบบเก่าก็คืออย่าง Walmart นะคะ Costco ซึ่งเขาก็ขายสินค้าจำนวนมากทีเดียวกุญแจสำคัญนะคะไม่ได้อยู่ที่เรื่องของปริมาณการขายที่มีวอลลุ่มค่อนข้างสูงเพียงอย่างเดียวค่ะแต่มาจากการเป็นผู้ซื้อในราคาต่ำเพราะว่าเขาซื้อในปริมาณมากเนื่องจากมีจำนวนสาขาเยอะแล้วก็ขายให้กับคนที่ค่อนข้างกระจายในแต่ละพื้นที่เนี่ยทำให้เขาสามารถขอต่อรองราคาได้ค่อนข้างมากดังนั้นต้นทุนที่ค่อนข้างต่ำเองนะคะก็จะทำให้เขามีส่วนต่างกำไรเนี่ยมากกว่าคู่แข่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็มีความได้เปรียบสามารถตั้งราคาได้ค่อนข้างต่ำด้วยนะคะเพราะว่าต้นทุนก็มาต่ำแล้วแล้วก็การบริหารจัดการของเขาก็มี economy of scale ด้วยเหมือนกันนะคะนั่นก็เป็นวิธีในการดูนะคะว่าเอ๊ะบริษัทที่เราเลือกนะคะไม่ว่าจะเลือกทำงานเลือกลงทุนนะคะเป็นบริษัทที่ดีเยี่ยมแล้วหรือยังนะคะก็ดูได้จากเรื่องความได้เปรียบในการแข่งขันนั่นเองว่ายั่งยืนหรือเปล่าอย่างที่บอกไปแล้วนะคะทีนี้อีกมิติหนึ่งที่อาจจะดูง่ายหน่อย เพราะว่าในมิติด้านของการแข่งขันเนี่ยก็อาจจะต้องเอ่อเป็นเรื่องของมุมมองด้วยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นนามธรรมสักนิดนึงแต่ว่าถ้าดูเป็นรูปธรรมเนี่ยก็อยากให้ดูในเชิงตัวเลขค่ะ Warren Buffett เขาจะมีสักประมาณ สองถึงสาม indicator นะคะที่เขาใช้ในการประกอบเวลาเขาจะดูว่าเป็นบริษัทที่ดีเยี่ยมหรือไม่อย่างแรกเลยค่ะเขาดูกำไรต่อหุ้นนะคะซึ่งถ้าภาษาอังกฤษที่เราคุ้นกันก็คือ อี พี เอส Earning per share กำไรต่อหุ้นนะคะโดยปกติเขาจะใช้ประมาณสักสิบปีเนี่ยแหละเพื่อให้เห็นนะคะว่าบริษัทนั้นๆมีความสามารถในการแข่งขันระยะยาวหรือเปล่าซึ่งวิธีการคือเขาจะไม่ได้ดูแค่ปีสองปีนะคะที่อาจจะมีอัตรากำไรที่ค่อนข้างสูงแต่เขาจะดูเป็นสิบปีเพื่อให้เห็นนะคะว่าความสม่ำเสมอเป็นอย่างไรถ้ากำไรเนี่ยยังสม่ำเสมอและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นในปีแรกเนี่ยอาจจะมีกำไรสัก หนึ่งจุดสาม เหรียญนะคะปีต่อๆไปก็เป็น หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเก้า เหรียญแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเป็นสองเหรียญเกือบๆสามเหรียญแบบนี้ก็เท่ากับว่านอกเหนือจากความสามารถในการทำกำไรสูงแล้วนะคะก็ยังมีความสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะคะนี่คือหนึ่งตัวเลขที่เขาใช้ในการคิดคำนวณ earning per share นั่นเองนะคะทีนี้อีกหนึ่งรูปแบบของธุรกิจนะคะที่เราเห็นในปัจจุบันก็คือบางปีกำไรดีมากบางปีขาดทุนซึ่งแบบนี้นะคะ Warren Buffett เขาจะบอกว่ากำไรประจำปีที่ผันผวนเนี่ยเขาจะไม่เข้าไปยุ่งเนื่องจาก Warren Buffett เชื่อว่าบริษัทเหล่านี้ไม่น่าจะสามารถมีความได้เปรียบทางการแข่งขันระยะยาวได้เหมือนกับบริษัทแบบแรกที่มีกำไรต่อเนื่องแต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่า Warren Buffett เนี่ยประสบความสำเร็จในโลกของการลงทุนในอดีตที่ผ่านมาซึ่งก็ต้องยอมรับว่าสมัยนี้อาจจะเปลี่ยนไป บางบริษัทนะคะขาดทุนแต่ราคาหุ้นขึ้นไป เจ็ดถึงแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีให้เห็นนะคะเพราะว่าอาจจะไม่ได้ลงทุนจากเหตุการณ์ในปัจจุบันแต่ว่าลงทุนเพื่อคาดการณ์ว่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีในอนาคตอย่างอุตสาหกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆเป็นต้นนะคะนี้ก็ให้ฟังในแง่ของพื้นฐานก่อนแล้วก็ค่อยมาปรับใช้กับอุตสาหกรรมในยุคปัจจุบันได้เหมือนกันนะคะนอกเหนือจากตัวกำไรต่อหุ้นหรือว่า earning per share แล้วอีกหนึ่งตัวเลขที่ Warren Buffett บอกว่าต้องดูเลยคือเรื่องของหนี้ค่ะ แน่นอนว่าบริษัทชั้นเยี่ยมเนี่ยต้องไม่มีหนี้ในระยะยาวนะคะคือมีหนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องผิดอะไรในแง่ของการทำธุรกิจนะคะแต่ว่าถ้าเราอยากจะให้บริษัทที่เราลงทุนเนี่ยนะคะเขาเนี่ยเติบโตได้ในระยะยาว Warren Buffett บอกว่าไม่ควรจะแบกรับภาระหนี้สูงนะคะวิธีการเปรียบเทียบก็คือให้เปรียบเทียบกับอุตสาหกรรมเดียวกันเช่นอุตสาหกรรมในกลุ่มพลังงานเหมือนกันในกลุ่มธนาคารเหมือนกันในกลุ่มค้าปลีกเหมือนกันแบบนี้เป็นต้นซึ่งกฎโดยทั่วไปแล้วนะคะบริษัทไหนที่มีภาระหนี้เกินห้าเท่าของรายได้สุทธิเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่น่าสนใจเพราะ Warren Buffett ใช้คำว่าไม่มีความได้เปรียบในการแข่งขันระยะยาวแน่ๆเนื่องจากยอดหนี้ที่สูงเนี่ยก็สะท้อนว่าหนึ่งธุรกิจนั้นอาจจะอยู่ในอุตสาหกรรมที่มีการแข่งขันสูงมากแล้วก็ต้องการเงินเพิ่มทุนอยู่เสมอ สอง คือนอกจากต้องการเงินลงทุนเพิ่มแล้วเนี่ยก็มักจะลงทุนด้วยหนี้ค่อนข้างสูงด้วยนะคะดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้เงินสดที่บริษัทมีเนี่ยที่ได้จากการค้าขายสร้างรายได้ทำกำไรเข้ามาก็อาจจะหมดไปกับการชำระหนี้ด้วยเป็นต้นนะคะดังนั้นต้องดูเรื่องของหนี้สินที่มีในแต่ละบริษัทเปรียบเทียบกับกลุ่มอุตสาหกรรมด้วยและสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของอัตราส่วนกำไรขั้นต้นนะคะเรื่องนี้เนี่ยเวลาเราพูดถึงกำไรขั้นต้นถามว่าคิดจากอะไรนะคะเขาบอกว่าให้นำรายได้ของบริษัทตั้งก่อนแล้วก็ไปหักด้วยต้นทุนสินค้าขายนะคะซึ่งพอเราหักด้วยต้นทุนแล้วเนี่ยเราจะได้กำไรขั้นต้นถูกไหมคะกำไรขั้นต้นเนี้ยเราก็เอามาหารด้วยรายได้ทั้งหมดสุดท้ายเราก็จะได้อัตราส่วนกำไรขั้นต้นเช่นนะคะรายได้รวมสัก หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐนะคะก็หักต้นทุนไป หกพัน เหรียญก็เอา หนึ่งหมื่น ลบ หกพัน เหรียญก็จะได้ สี่พัน เหรียญเป็นกำไรขั้นต้นหลังจากนั้นก็เอากำไรขั้นต้นนี้ สี่พัน เหรียญเนี่ยไปหารด้วยรายได้ก็คือ หนึ่งหมื่น เหรียญนะคะสุทธิก็จะมีอัตรากำไรขั้นต้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบริษัทที่ Warren Buffett เขาพูดถึงเนี่ยถามว่าอัตรากำไรขั้นต้นเป็นอย่างไรต้องบอกว่าไม่น้อยนะคะโคคาโคล่าในสมัยนั้นเนี่ยเขาบอกว่าอัตรากำไรขั้นต้นค่อนข้างสม่ำเสมอแล้วก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป Moody's เองนะคะก็อยู่ที่ประมาณกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับหมากฝรั่ง Wrigley นะคะที่มีตัวอัตรากำไรขั้นต้นถึงกว่า ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่แย่ๆแย่ตั้งแต่สมัยนู้นก่อนจะเจอโควิดอีกนะคะก็คือสายการบินค่ะอย่าง United Airlines นะคะเคยมีอัตรากำไรขั้นต้นเพียงแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเช่นเดียวกับรถยนต์สมัยเก่านะคะอย่างตัว จี เอ็ม General Motors เองเนี่ยก็มีอัตรากำไรขั้นต้นค่อนข้างต่ำแค่ประมาณกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่ตอนนั้น Warren Buffett บอกว่าไม่ยุ่งเลยนะคะเพราะว่าไม่รู้จักไม่รู้เขาทำรายได้ยังไงอย่างเช่น Microsoft เนี่ยตอนนั้นเนี่ยอัตรากำไรขั้นต้นสูงถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เลยนำมาฝากกันสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วสิ่งที่เราทำอยู่นะคะไม่ว่าเราจะทำงานอยู่ในฐานะพนักงานผู้บริหารหรือธุรกิจที่เราทำอยู่ในฐานะเจ้าของกิจการหรือแม้แต่ธุรกิจที่เราเข้าไปลงทุนในฐานะผู้ถือหุ้นนั้นเป็นธุรกิจที่ดีเยี่ยมแล้วหรือยังเลือกธุรกิจที่ถูกต้องแล้วหรือไม่ตามหลักของ Warren Buffett ถ้าใช่เดินหน้าต่อได้ถ้าไม่ใช่นะคะก็ต้องมาดูปัจจัยอื่นด้วยนะคะเพื่อให้เรารู้ว่าในความเป็นจริงแล้วเราเลือกธุรกิจจากเหตุผลใดนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาคุยกันต่อจะคุยให้ฟังเกี่ยวกับการมอบอำนาจนะคะจากตัวเขาเองที่ตอนแรกก็ทำบริษัทไม่กี่บริษัทนะคะจนกลายเป็นกว่า แปดสิบ สาขานะคะแล้วก็มีพนักงานร่วมกว่า สองแสน ชีวิตอย่างเงี้ยเป็นต้นเขาเลยต้องเริ่มส่งมอบกิจการให้กับคนรุ่นต่อๆไปผู้บริหารรุ่นต่อๆไป Warren Buffett ทำอย่างไรเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาฟังกันนะคะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะสวัสดีค่ะ